ดีครับ สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้คุณหนุ่มจะมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวอยู่กับที่ แล้วก็เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ กิจกรรมแรกนะครับ เคลื่อนไหวอยู่กับที่ วันนี้คุณหนุ่มมีกระดิ่งสัญญาณให้เรานะครับ ถ้าคุณหนุ่มเคาะหนึ่งครั้ง ก็ให้เราทำท่าหรือปฏิบัติตามที่ที่เราตกลงกันนะครับ คือปรบมือหนึ่งครั้ง ถ้าคุณหนุ่มเคาะยาวๆอย่างนี้เราจะต้องยังไงปรบมือรัวๆนะครับปรบมือรัวๆถ้าเคาะสองครั้ง อย่างนี้ให้ทุกคนหยุดนะครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
อ่าเรามาเริ่มกันเลยครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่าท่าแรกปรบมือ อ่าเก่งมากอ่าท่าที่สอง ทำอะไรดีครับหมุนไหล่ อ่าถ้าคุณหนุ่มเคาะหนึ่งครั้งก็หมุนไหล่หนึ่งครั้งนะครับ เก่งมากอ่าต่อไปหมุนเข่าถ้าเคาะหนึ่งครั้งหมุนเข่าหนึ่งครั้งอ้าว อ่าเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าต่อไป ต่อไปกิจกรรมเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อ่าฟังอ่านะครับเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ก็เหมือนกันคุณหนุ่มก็จะให้สัญญาณ ถ้าเราถ้าคุณหนุ่มเคาะหนึ่งครั้งให้เราก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวนะครับเคาะไปอีกหนึ่งครั้งก็ก้าวสองครั้งก็ก้าวไปข้างหน้าสองก้าวถ้าคุณหนุ่มเคาะรัวๆแบบนี้ให้ทุกคนก้าวไงก้าวเร็วๆนะครับก้าวเร็วๆถ้า ทุกคนก็หยุดนะครับทำได้ไหมครับ ทำได้นะอ้าวพร้อม ทุกคนก้าวไปทั่วๆเลยนะครับอ้าวพร้อม วันนี้คุณหนุ่มมีเพลงมาให้เราชื่อเพลงจับไวๆนะครับเรามาร้องเพลงกันก่อนเดี๋ยวเราจะทำท่าประกอบตามโทรทัศน์นะครับอ้าวพร้อมพร้อมกันหรือยังที่จะร้องเพลงอ้าว จับหัวคางหูหัวไหล่ จับไวไวจับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วมาจับสะดือจับหัวคางหูหัวไหล่ จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วมาจับสะดืออ่าเดี๋ยวเรามาทำท่าตาม ในโทรทัศน์นะครับทำได้ไหมพร้อมหรือยังพร้อมยังครับอ่า พร้อมแล้ว เอ้า
จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้
จับมือปากตาจับแขนจับขา แล้วมาจับสะดือ
จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน
จับขา แล้วมาจับสะดือ
จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วมาจับสะดือ จับหัวคาง
อ้าวเร็วเร็วเร็วแล้วเร็วแล้ว
จับจมูกปากตา จับแขนจับขา
แล้วมาจับสะดือ อ้าวเร็วขึ้นแล้ว จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วมาจับสะดือ คางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตาจับแขนจับขา แล้วมาจับสะดือ หัวไหล่เอาเร็วขึ้นละ จมูกปากตาจับแขนจับขา แล้วมาจับสะดือ หัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตาจับแขนจับขา อ่าตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน ทั้งเธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีครับวันนี้คุณหนุ่มนะครับ คุณหนุ่มมีกล่องปริศนานะครับ ทุกคนคิดว่ามีอะไรอยู่ข้างในกล่องครับ อยากรู้ไหม
อยาก
อยากรู้อ่า เดี๋ยวคุณหนุ่มจะให้เรา จับของที่อยู่ข้างในทีละคนนะครับก็ พร้อมที่จะจับของที่อยู่ข้างในกล่องหรือยังครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวคุณหนุ่มจะให้จับทีละคนนะครับล้วงเข้าไป อ่ะ ล้วงเลย อะไรเอ่ย ล้วงไม่ต้องจบนะครับล้วงล้วงเออไม่ต้องจบล้วงล้วงก่อนล้วงเข้าไปไม่ต้อง อย่าดูล้วงนะครับล้วงเข้าไป
มา
อ่าโอเค อ่า ล้วงไป เออล้วงดูมีอะไรอยู่ข้างในอ้าว อ่าเดี๋ยวให้เรา เดี๋ยวครูจะถามเราทุกคนนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในให้ล้วงดูก่อน เอออ้าวปีเตอร์ล้วง ไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีอะไรเอาล้วงไป เอาล้วงดูซิมีอะไรล้วงดู เจออะไรไหมอ้าวปิโน อ้าวสติ๊ก เออเอาล้วงดูมีอะไรอยู่ข้างใน อ้าวล้วงดู โอเคอ่า ตอนนี้ทุกคนได้ล้วงเข้าไปในกล่องปริศนาแล้วทุกคนคิดว่ามีอะไรอยู่ข้างในมีใครตอบได้ไหม
หนูรู้ หนูตอบได้
อินโนตอบได้อะไรเอ่ยมีอะไรคิดว่ามีอะไรอยู่ข้างในกล่องครับ
กระดาษสีเขียว
กระดาษอ่าคนอื่นน่ะ คิดว่ามีอะไร
กระดาษสีเขียว กระดาษสีเขียว
เหรอ เหรอ
กระดาษสีเขียว
เออมีกระดาษ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรนะครับ อ่า
น่าจะได้ดูเลยนะ
ดูว่ามันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนมามาล้วง ให้ล้วงลงไปแล้วเด็กๆมีความรู้สึกส
ส
วัสดี
วัสดี วัน
วันนี้เรามาพบกัน ทั้งเธอและฉันพบกัน
กัน
สวัสดี สวัสดีครับวันนี้คุณหนุ่มนะครับมีกล่องปริศนา จะให้พวกเรา ล้วงเข้าไปดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวให้คุณหนุ่มใช้ล้วงทีละคนนะครับล้วงคลำดูไม่ต้องดึงออกมานะครับ อ่าทีละคนนะครับเริ่มจากไหมเองล้วงเข้าไป เอออ้าว เออ อ่าล้วงไปเลย ล้วงดู คนๆดูซิเจออะไรบ้างข้างในนะครับเออ อ่า อ่าต้นกล้า เอาเมียวล้วงดูไม่ต้องดูไม่ต้องดูล้วงเข้าไปเร็ว เออเจออะไรไหม เจออะไรไหมเออ เออ อ่านะครับ ตอนนี้ทุกคนล้วงหมดแล้วทุกคน มีความรู้สึกยังไงที่ล้วงลงไปในกล่องปริศนามีความรู้สึกยังไงลูก
ดี ดี
ดีเหรอ รู้สึกยังไงบ้าง
กระดาษ
เหรอคะมีความรู้สึกยังไงที่ก่อนจะล้วงเรามีความรู้สึกยังไง เอ้า
กระดาษสีม่วงเขียว
เหรอคิดว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องอ่ะทุกคนคิดว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องครับ
กระดาษกระดาษสีเขียวกระดาษสีเขียว แผ่น
นะครับคิดว่าอะไรเอ่ย
แผ่น แผ่น
แผ่นเหรอ
แผ่น
ล้วงไปแล้วรู้สึกยังไงครับทุกคนรู้สึกไงก่อนจะล้วง
รู้สึกดี
ดีเหรอ
รู้สึกดี ดีใจ
ดีใจเออตื่นเต้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เออ
รู้สึกดี
หยุดกันเดี๋ยวเราล้วงเข้าไปแล้วนะครับมีอะไรอยู่ข้างในกล่องนะครับเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาเฉลยนะครับจะมาบอกนะครับอ่าชิ้นแรก ก็คือ
แดง แด
คือ
ง
สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมมี มีอะไรบ้างมีใครรู้บ้างมีใครตอบคุณหนุ่มได้บ้างครับสี่เหลี่ยมมีอะไรลูก
ผม
มี
ผ้าห่ม
ไม่ใช่ตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยมีอะไรบ้าง
ทีวี
ตรงเนี้ยครับมีกรอบตรงเนี้ยมีเราเห็นอะไรบ้างบอกคุณหนุ่มสิ
เราเห็น ขอบสีดำ
ขอบเออมีขอบนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีขอบด้านยาวนะครับ ด้านยาวแล้วก็มีขอบด้านกว้างนะครับด้านยาวก็จะยาวกว่าด้านกว้างนะครับแล้วมีอะไรอีกตรงนี้มีอะไรครับมีใครตอบได้ ตรงเนี้ย ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
ขอบ
เรียกว่าขอบเรียกว่ามุมนะครับมีมุมนะครับมันมีอะไรเหมือนกันลูกสองด้านเนี่ยมีอะไรเหมือนกัน มีอะไรครับ สองข้างบนข้างล่างเนี่ยสีดำเนี่ยอะไร
มุม
ด้านอะไรที่คุณหนุ่มบอกเมื่อกี้ด้านอะไรครับ
มุม
มันมีด้านกว้างนะครับมีด้านกว้างสองด้านนะครับด้านกว้างสองด้านแล้วก็ด้านยาวสองด้านนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านสองด้านคือด้านยาวนะครับด้านยาว
เล็ก
แล้วก็ด้านกว้างสองสองด้านแล้วก็มีมุมสี่มุมนะครับอันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็แต่ละ แต่ละสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมีขนาดต่างกัน นะครับอันนี้ขนาดเล็กเออขนาดใหญ่ส่วนอันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กอันนี้ก็จะมีด้านอะไรเมื่อกี้ที่คุณลุงบอกด้านยาวนะครับ อ่าแล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนว แนวอะไรอีก
แนวนอน
เออแนวนอนแนวตั้งนะครับแนวนอนแนวตั้งนะครับก็คือถ้า แบบนี้คือแนวอะไร
ตั้ง
ถูกต้องนะครับถ้าแบบนี้คือแนว
นอน
เออแนวนอนนะครับเก่งมากพี่โนเก่งมากเลยนะครับคนที่ไอแล้ว สี่เหลี่ยมแนวตั้งแนวนอนมีขนาดเป็นยังไงลูกเป็นยังไงอ่าเดี๋ยว มีขนาดเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณหนุ่มทายได้ถามนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ อันนี้มีขนาดเป็นยังไง อันนี้มีขนาดเป็นไงครับ
ใหญ่
ใหญ่อันนี้
เล็ก
เล็กอันนี้คือสี่เหลี่ยมแนว
ตั้ง
ถูกต้องอันนี้คือสี่เหลี่ยมแนว
นอน
เออแนวนอนอันนี้มีขนาด อันนี้มีขนาด เออนะครับเดี๋ยวครูหนุ่มจะให้เรา ให้เราจับไว้นะครับให้เรามาจับไว้คนละหนึ่งอันหนึ่งอันแล้วครูหนุ่มก็มี มีชื่อนะครับอันนี้คือสี่เหลี่ยมอันใหญ่นะครับ อันนี้สี่เหลี่ยมอันเล็ก นะครับ อันนี้สี่เหลี่ยมแนวตั้งอันนี้สี่เหลี่ยมแนวนอนนะครับเดี๋ยวถ้าเราจับได้เราก็จะเอามาวางครูหนุ่มจะวางเป็นตัวอย่างแล้วให้เรานำรูปที่เราถือมาวางเรียงกันนะครับเรียงครับ อ่าครูหนุ่มจะวางเป็นตัวอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า ถ้าเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแนวตั้งนะครับสี่เหลี่ยมแนวนอน แล้วก็สี่เหลี่ยมใหญ่ นะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมเล็กนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า นะครับ จ๊ะ มันมีเลขตอนนี้เรารู้แล้วว่าสี่เหลี่ยม นะครับสี่เหลี่ยมต่างๆนะครับจะมีสี่เหลี่ยมขนาดเล็กสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ มีสี่เหลี่ยมแนวนอนมีสี่เหลี่ยมแนวตั้งนะครับเดี๋ยวครูหนุ่มจะแจกรูปรูปสี่เหลี่ยมให้เรามาวางนะครับมีใครรู้บ้างว่า เดี๋ยวครูจะดูว่าเราจะรู้ไหมว่าสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่อยู่ตรงไหนสี่เหลี่ยมขนาดเล็กอยู่ตรงไหนแล้วก็สี่เหลี่ยมแนวนอนสี่เหลี่ยมแนวตั้งให้เรามาวางตามรูปที่ครูหนุ่มทำเป็นตัวอย่างนะครับเข้าใจไหมครับ อ่าเก่งมากเลยนะครับเก่งมากเลยอ่าพร้อมที่จะ พร้อมที่จะ วางหรือยัง อ่าเดี๋ยวครูหนุ่มจะให้เราเลือกเองนะครับจะส่งต่อทีละคนนะครับโดยให้มาวาง วางตามตามที่ครูหนุ่มทำเป็นตัวอย่างอันนี้คือสีแดงตรงนี้นะครับก็คือสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับอันนี้คือสี่เหลี่ยมขนาดเล็กสีอะไรเอ่ย
สีเขียว
ถูกต้องนะครับสี่เหลี่ยมแนวนอนคือสีอะไร
สีฟ้า
เออ สี่เหลี่ยมแนวตั้งคือสี
เขียว
เขียวนะครับก็เดี๋ยวให้เรามาวางตามตัวอย่างที่คุณหนุ่มทำให้ดูนะครับเข้าใจไหมครับอ่าเอาใหม่เองส่งต่อไปเลือกคนละหนึ่งภาพเลือกแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อน เออส่งต่อไปอ่า ส่งต่อไปเลยเอาแผ่นไหนก็ได้นะครับ เออแต่ละแผ่นจะมีสีอยู่ด้วยนะครับ มีใครรู้จักสีตัวเองได้ก็ดูก่อนนะครับ ครับส่งทางนี้ลูกส่งทางนี้ส่งนี้ เก่งมากเลยอ่าพี่ปิโน เลือกเลยครับทุกคนนะครับอ้าวส่งต่อไปเลือกคนละหนึ่งภาพ อ่าส่งต่อไป
เอาสีแดง
เดี๋ยวครูหนุ่มจะให้คนที่
เอาอะไร
นั่งเรียบร้อยเป็นระเบียบ
เอวาจะ
มาวางเป็นคนแรกนะครับ อ่าดูซิติวเตอร์
เอา
พร้อมหรือยังเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนกำลังเลือกภาพอยู่ อ่า อ่า อ่า
ได้
คนแรกอ่าคนแรกเอาพี่เปียโนอ่าพี่เปียโนมาหาคุณหนุ่มซีเดินมาพี่เปียโนได้สีอะไรลูก
เขียว
สีเขียวอ่าพี่เปียโนจะวางตรงไหน อ่าวางเป็นแนวตั้งอ้าปรบมือให้พี่เปียโนหน่อยเก่งมากนะครับอ่ามาลุกมาเลยต่อไปพี่ติวเตอร์ เตอร์ลุกมาลูกนำภาพมาเดินมาเลยลูก ติวเตอร์ได้สีอะไร
สีแดง
สีแดงจะวางตรงไหนลูก
นี่
เออติวเตอร์จะวางตรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับอ่ามาคนต่อไปอ้าวมาเองลุกมา
เอาสีอะไรมี
มาเองได้สีอะไรลูกสีอะไรเนี่ย สีอะไรครับ สีฟ้าเก่งมากมาเองวางตรงไหนวางตรงแนวนอนอ่านะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องวางสีตามสีก็ได้แต่ให้วางตามลักษณะของภาพนะครับใครอยากวางตรงไหนภาพลักษณะแบบไหนเราก็วางตามตัวอย่างนะครับอ้ามา ผมมาเลยครับลุกมาอ้าว ได้สีอะไรลูก
สีส้ม
สีส้มจะวางตรงไหน วางแนว ขนาดเล็กอ้าววางเลยอันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็กนะครับอ้าว มีนาลุกมา
มีนา มีนา
มีนามาโนอ้าวไม่ได้สีอะไรลูก เขียวเหรอคะอ้าวจะวางตรงไหนดูสิ ลูกจะวางรูปไหน แนวนอนอ่าวางแนวนอนแนวตั้งเออแนวตั้งโอเคนะครับอ่ามาคนต่อไป ลุกมาเลยลูก
ดิว
ดิวลุกมาเลยลุกมาหาคุณหนุ่มเลยลูก
ดิวได้สีชมพู
อ่า อ่าวิวจะวางตรงไหนวางตรงไหนอ่าวางแนวนอนเออขนาดเล็กอ่ามา อ่ามาต่อไป
อีมี่ เอวา
เอวาลุกมาลุกมาลูก
ไปเลย
เอวาได้ขนาดไหน ขนาดเล็กเอออันเล็กเก่งมากนะครับเอามา
อะไรลืม
ปีเตอร์มาเตอร์เตอร์วางแล้วเนาะต่อไป
ติ๊ก
ติ๊กลุกมาลูกมา
ไม่ได้ติ๊กวันนี้
เออมาลิลุกมาลุกมามา
วันนี้ได้สีฟ้า
มาลิจะวางตรงไหนลูก วางแนวนอนเออเก่งมากเลยนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนเอามาลุกมา
นวลลุก
ลุกต่อต่อกันมาเลยหนูได้สีอะไรลูก สีเหลืองนะครับหนูจะวางตรงไหนวางขนาดเล็กถูกต้องนะครับอันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็กอ่าคนต่อไปลุกมาเลย ได้สีอะไรเอ่ย เก่งมากนะครับได้สี่เหลี่ยมขนาดเล็กอ้ามาสติ๊กลุกมา สติ๊กจะวางตรงไหน
สีน้ำตาล
ได้สีน้ำตาลวางแนว แนวตั้งนะครับ สี่เหลี่ยมแนวตั้ง อันนี้คือสี่เหลี่ยมแนวตั้ง อันนี้คือสี่เหลี่ยมแนวนอนนะครับอามาลูกลูกมา
นี่ก็สีแมวนอน
เออวางตรงไหนลูกจะวางตรงไหน เออได้ขนาดเล็กนะครับอามายิ้มมาเลยลุกมาลูก นานา
ไม่ใช่เยมันนะ
เออนานาลุกมา วางตรงไหนแนวนอนเก่งมากนะครับอาต้นกล้า ลุกมาเลย ต้นกล้าได้สีอะไร
เดี๋ยว
เก่งมากอ้าวต้นกล้าจะวางรูปไหนเอ่ย
มาวางใหญ่
วางตรงไหนก็ได้อยากวางตามตัวอย่างวางตรงไหน
ใหญ่อันใหญ่ ใหญ่ไม่การใหญ่
อ่าตั้งเลยเก่งมาก อันนี้คือสี่เหลี่ยมแนวตั้งนะครับอ่ามาเหมียว
แล้วอันใหญ่
เหมียวได้สีอะไรเอ่ยลูก
สีน้ำตาล
เออเหมียวจะวางสี่เหลี่ยมแนวตั้งนะครับมา
คุณครับมันจะมันจะมาใกล้เราแล้ว
ลูกมา ไม่เป็นไรนะครับอ้าวผมวางตรงไหนครับ
ตรงนี้
อ้าววางเลยเก่งมากอ้าวตบมือให้เพื่อนหน่อย นะครับก็นั่งดีๆดีเตอร์พอแล้วนะอ่าโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้มาวางนะครับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตามชื่อที่คุณหนุ่มกำหนดให้แล้วนะครับอันแรกนะครับก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็ก สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนนะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งนะครับอ่าเรามาดูสิครับว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่มีจำนวนกี่รูปลองดูซิตอบคุณหนุ่มหน่อย
สอง
สองรูปอ้าเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่าแล้วก็สี่เหลี่ยมขนาดเล็กมีกี่อันลองนับดูสิครับ กี่อัน
เจ็ด
เจ็ดอันโอ้เก่งมากตบมือนะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า แนวนอนมีกี่อัน สี่อันมีสีอะไรเอ่ยสีอะไร เก่งมากนะครับอ่ะต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งมีกี่อันทุกคนนับดูซิมีกี่อัน
แปด
มีกี่อันกี่อันเอ่ยลองนับพร้อมๆกันเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หก
เจ็ด
เจ็ดมีกี่อัน
เจ็ด
เจ็ดอันนะครับมีเจ็ดอันนะครับมีสีอะไรบ้างลองตอบคุณหนุ่มสิ
สีเขียว
สีอะไรอีกสีน้ำตาลอ่าเก่งมากนะครับก็
สีเหลือง
อ่าตอนนี้นะครับเราก็ได้วางสี่เหลี่ยมต่างๆซึ่ง เราก็ได้รู้จักแล้วนะครับอันนี้คือสี่เหลี่ยมขนาด
ใหญ่
ถูกต้องนะครับตอนนี้เราก็ได้วางรูปภาพต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด
ใหญ่
ถูกต้องนะครับ อันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด
เล็ก
เออ อันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนว
นอน
แนวนอนนะครับอ่าอันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนว เก่งมากนะครับเอาตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าสวัสดีครับ